ถ้าสมมติว่าจะเล่นบนรถเมล์เนี่ยแนะนำให้นั่งดีกว่านะแล้วก็ใช้ 2 มือประคองประคองไปด้วยกันอะไร <laughs> ขนาด 6.7 นิ้วคืออีกนิดนึงคือจะเป็นแท็บเล็ตซึ่งการใช้งานในหน้าจอใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าข้อดีหนึ่งอย่างคือฟินมาก กราบสวัสดีฮะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Puenkon So กลับมาแล้วนะฮะหลังจากที่ห่างหายไปนานเนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรลงให้ทุกคนได้ดูดีหายไปหน่อยแล้วก็พยายามที่จะนั่งคิดคอนเทนต์แล้วก็แบบไปดูหลาย ๆ ที่โอ้แต่ละคอนเทนต์เดิมคอนเทนต์ซ้ำอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเฮ้ยคนนั้นจะดูหมดแล้วก็เลยรอจังหวะนะฮะแล้วก็ค่อยเริ่มศักราชใหม่นะนั่นก็คือวันนี้เราจะมาทำการรีวิว iPhone12 Pro Max นั่นเองนะฮะทุกคนเครื่องนี้เราได้ซื้อเป็นสีSilver Blue Silver Blue Silver Blue ใช่ไหม Pacific Blue นะทุกคนเราจะไม่ทำการแกะกล่องนะฮะเพราะว่าคลิปแกะกล่องเนี่ยประมาณแบบ1.8 ล้านนะฮะแล้วก็คลิปรีวิวสั้นๆนู้นนี่นั่นประมาณอีก 2 ล้านนะทุกคนเราคิดว่าหลายๆ คนน่าจะได้ดูแล้ว วันนี้เราจะมาทำการรีวิวจากการใช้งานจริงนะฮะจากการใช้งานของเราจริงๆนะทุกคนว่าเราเจอข้อดีข้อเสียอะไรแล้วปัญหาอะไรบ้างดังนั้นคือเนื้อหาที่เป็นแบบว่ากล้องความละเอียดเท่าไหร่แล้ว telephoto เท่าไหร่ <laughs> wide angle เท่าไหร่อะไรเงี้ยเราจะไม่มีให้นะทุกคนเราจะเอาจากการใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะ เริ่มกันที่นะฮะจากการใช้งานครั้งแรกเลยดีกว่า ครั้งแรกที่เราได้เครื่องมาเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าเครื่องสำหรับมือเราอะค่อนข้างที่จะใหญ่มาก เพราะเราเป็นแบบผู้ชายมือเล็ก แบบผู้ชายตะมุตะมิตะมุตะมิอะไรเงี้ยแต่เข้าใจมาการใช้งานมือเดียวเนี้ยบอกเลยว่ายากมากนะแบบสมมุติว่าโหนรถเมล์แบบ oh my god yeah โอ้แต่ละผู้ชายทักมาจะตอบได้ไหมพูดได้คำเดียวว่าโอ้แต่ละจะหล่นมือไม่ได้ นะดังนั้นคือถ้าสมมติว่าจะเล่นบนรถเมล์เนี่ยแนะนำให้นั่งดีกว่านะแล้วก็ใช้ 2 มือประคองประคองไปด้วยกันอะไร ขนาด 6.7 นิ้วคืออีกนิดนึงคือจะเป็นแท็บเล็ตซึ่งการใช้งานในหน้าจอใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าข้อดีหนึ่งอย่างคือฟินมาก ไม่ว่าจะดูรูป ไม่ว่าจะดู YouTube ไม่ว่าจะเล่น Facebook Twitter IG ต่างๆนาเราได้สเกลภาพที่มันใหญ่ขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยชินกับหน้าจอ 5.8 นิ้วของ iPhone 10 ถูกมา แล้วพอขยับขยายมา 6.7 Oh my god เปิดจอเปิดกล่องมาครั้งแรกคือแบบ <gasps> อย่างนี้เลย จนพนักงานเปิดกล่องบอกว่า พี่ดูดีใจกับการได้ iPhone เครื่องนี้มากเลยนะครับ ว้า อย่างนี้เลยฉันก็บอกว่า ไม่เท่าไหร่หรอกก็รู้สึกแบบตื่นเต้นกับสีเฉยๆอะ <laughs> เราก็เขินพนักงานไงก็แบบไม่กล้าพูดเยอะว่าเอ้ยฉันรู้สึกตื่นเต้นนะอะไรอย่างเงี้ยนะพูดถึงโดยรวมข้างนอกเนาะโดยรวมข้างนอกคือเราต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องหนึ่งที่สวยมากๆสำหรับเราอะเวลาเราดูใน YouTube อะมันเฉยมากอะเออว่ะอ๋ออย่างนี้เหรออ๋อโอเคก็โอเคนะ สวยดีแต่พอมาจับเครื่องจริงคุณพระหลงรักมากพูดได้แค่นี้ ถ้าใครจะหาว่าอวยก็คือใช่ค่ะเราอวย ก็คือรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยสวยมากนะฮะทุกคนสวยแบบสวยจริงๆนะฮะตอนแรกเราก็เห็นสีกาไฟแล้วเฮ้ยชอบกาไฟสุดแล้วเนี้ยเราไปเดินตามหาเพราะอยากใช้เลยไม่อยากรอปีใหม่ไงเพราะปีใหม่จะกลับบ้านก็เลยไปเดินตามหาโอ้จับพลัดจับผลูไปเจอที่โลตัสรามอินทราเหลือเครื่องสุดท้าย Pacific Blue ไม่มีสีกาไฟอ่ะก็เลยไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าสีนี้คือเป็นสีรองจากสีกาไฟเพราะว่าใจหนึ่งอ่ะใจจริงคืออยากได้กาไฟมากนะฮะแต่ได้ Pacific Blue ก็ไม่ได้เป็นไรนะฮะทุกคนแต่พอหลังจากนั้นปุ๊บพอเข้าไปช็อปอีกรอบหนึ่งไปจับหลังๆเขาเริ่มวางสีทองพอไปจับสีทองเท่านั้นแหละโอ้ my god สีทองสวยมากโทษสีทองสวยจริงๆสวยแบบไม่จกตา สวยจริงดูแพงดูแบบดู high-end มากอ่ะเข้าใจปะก็แบบโอ้แต่ฉันเสียดายจังเลยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรใช้เป็นสี limited ของเขาแล้วกันนะ Pacific Blue ก็โอเคนะโดยรวมนะจากการใช้งานจากการจับถืออะไรเงี้ยตอนแรกๆก็รู้สึกไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่แต่พอหลังๆก็เริ่มชินมือละนะฮะแต่อีกหนึ่งข้อเสียของรูปลักษณ์ของนางนะเรามองว่ามันหนักไปสำหรับการจับมือถือเครื่องหนึ่งอะไรเงี้ย ถ้าเราถือทั้งวันน่ะแล้วการถือของเราก็จะเป็นประมาณเนี้ยมันเมื่อยอ่ะมันเมื่อยถ้าแบบคันว่าจะถือทั้งวันเล่นทั้งวันแบบ scratch หน้าจอทั้งวันอะไรเงี้ยเมื่อยค่อนข้างเมื่อยต้องแบบสลับมือบ้างเปลี่ยนมือบ้างอะไรบ้างนะฮะโดยรวมนะโอเคหน้าจอใหญ่สะใจอะไรเงี้ยแต่ข้อเสียก็อย่างที่บอกว่าบางทีมันแบบมันใหญ่เกินใช้งานอ่ะมันใหญ่เกินกว่าที่จะใช้งานได้ในบางสถานการณ์แล้วก็มันค่อนข้างหนักถ้าเราแบบติดโทรศัพท์ทั้งวันอะไรเงี้ยแล้วใครที่ทำงานออนไลน์ที่แบบต้องตอบลูกค้าอะไรเงี้ยมือเดียวยากนะฮะมือเดียวก็คือปวดเมื่อย <laughs> Counterpain ต้องเข้านะอารมณ์นั้นนะทุกคนอ่ะเอาล่ะมาพูดถึงในเรื่องของการเล่นโซเชียลบ้างดีกว่านะฮะโซเชียลก็จะมี YouTube ที่เราใช้ถูกป่ะ Facebook Twitter IG แล้วก็ Line นะฮะก็เรามีความรู้สึกว่าทุกแพลตฟอร์มมันมีปัญหาหมดมันมีปัญหาอะไรสำหรับ iPhone 12 นี้ปัญหาหนึ่งอย่างที่เราเห็นแล้วคือสำหรับสายที่ไปคาเฟ่หรือว่าสายที่แบบว่าโอ๊ยไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆแล้วฉันถ่ายวิดีโอเก็บไว้ปุ๊บแล้วจะเอามาลง story ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ว่าจะเป็น story ของแอปพลิเคชันไหนยังไม่รองรับวิดีโอแบบ HDR ดังนั้นการลงวิดีโอมันจะทำให้วิดีโอของเราเปลี่ยนสีทันทีไม่ต้อง story ก็ได้การส่งวิดีโอให้เพื่อนผ่านไลน์มันจะ drop แล้วมันจะเปลี่ยนสีทันทีเพราะว่าตอนนี้เนี่ย default ของเครื่องอ่ะค่ามาตรฐานของเครื่องอ่ะนางจะตั้งการถ่ายวิดีโอแบบ HDR มาดังนั้นคือโอ้ยถ่ายดูใน iPhone 12 นี่คือโอ้ตายละสวยจังเลยฉันอยากจะอวดเพื่อนใน story จังเลยพอเอาไปปุ๊บภาพมันจะเปลี่ยนสีทันทีทุกคนเข้าใจปะมันจะตัดความเป็น HDR ออกทั้งหมดนะอันนี้คือข้อเสียของการเล่นโซเชียลคุณยังไม่สามารถที่จะอวดวิดีโอที่มันเป็นแบบ HDR ได้ณตอนนี้ ก็ต้องรอในอนาคตภายภาคหน้าว่าเฮ้ยทางแอปพลิเคชันมันจะออกมารองรับไหมแต่คิดว่าน่าจะมารองรับละแล้วการส่งไลน์อะไรเงี้ยส่งวิดีโอมันก็จะ drop คุณภาพมันก็จะเปลี่ยนสีนะฮะดังนั้นคือถ้าอยากจะทำให้วิดีโอมันตรงกับตาที่เราเห็นก็คือง่ายๆเลยว่าเข้าไปที่ตั้งค่านะทุกคนพอเข้าไปที่ตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็ไปเลือกตรง Camera นะฮะแล้วก็ต้องถ่ายวิดีโอแล้วก็ปิด HDR ซะนะฮะดังนั้นคือเราก็ไม่ต้องถ่ายคลิปเป็น HDR ก่อนก็ได้ช่วงนี้ถ้าจะลง Story นะฮะนี่คือข้อเสียของการเล่นโซเชียลส่วนในการเลื่อนไทม์ไลน์หรือต่างๆอะไรเงี้ยก็คือปกติเป็นมาตรฐานของโซเชียลอยู่แล้วคือยังไงแล้วลงโซเชียลต่างๆทุกคนคุณภาพมันจะ drop กว่าในจอที่เราเห็นดังนั้นคือทุกคนต้องทำใจในเรื่องนี้นะทุกคนนอกจากว่าทุกคนจะแบบจะถ่ายเป็นคลิปแล้วก็ลง YouTube อันเนี้ยคนน่าจะเห็นได้ชัดกว่านะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ในเรื่องของการเล่นโซเชียลต่อไปพูดถึงในเรื่องของการถ่ายรูปบ้างนะทุกคนสิ่งที่เราใช้งานเป็นประจำเลยนะถือว่าเรียกว่าเป็นแบบสิ่งหลักของ iPhone เครื่องนี้เลยเพราะเราก็เน้นถ่ายรูปจริงๆแล้วเรามีกล้องนะมีกล้องตัวนี้คือกล้อง Compact นะแล้วก็มี GoPro คือวางทิ้งเลยนะตอนนี้งงมาก งงมากตอนนี้ GoPro วางทิ้งไว้ก่อนนะไม่ได้จับมาถ่ายแล้วก็ ก็นี่แหละจะมี Compact 1 ตัวแล้วก็ GoPro เราไม่มีกล้องใหญ่นะคลิปนี้ถ่ายกับกล้อง Compact นะของยี่ห้อหนึ่งขออนุญาตไม่บอกแล้วกันเพราะโฟกัสมันหลุดบ่อย <laughs> พูดถึงในเรื่องของการถ่ายภาพอันนี้คือต้องปรบมือก่อน ที่สุดในเรื่องถ่ายภาพเนี่ยเราต้องให้นะ iPhone12 Pro Max เราให้เลยในเรื่องของการถ่ายภาพยิ่งถ่ายในแสงที่มันแสงพอดีอะแสงแดดแสงอะไรแสงกลางวันที่มันคือแสงจริงๆอะโอ้โหโคตรสุด ภาพชัดมากนู่นนี่นั่นคือเราไม่ได้มาอวยเกินว่าเฮ้ยจริงๆค่ายนู้นเขาก็มีเลนส์ Leica ค่ายนู้นคือ character ของกล้องมันจะไม่เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่เราชอบกล้อง iPhone คือ พูดง่ายๆนะทุกคนขออนุญาตพูดคำหยาบนะทุกคน คือกล้องเหี้ยมากกล้องเหี้ยในที่นี้คืออะไรมันคือความจริงที่มันความจริงอะ <laughs> เธอเข้าใจไหมความจริงที่มันไม่ได้ถูกบีบอะเธอเข้าใจปะความจริงที่มันไม่ได้ถูก retouch มาอะไรเงี้ยอันนี้คือความดีของเขาเพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ชอบแต่งรูปและชอบแต่งแบบ Lightroom บางทีก็แบบไปบีบหน้าในเหมยตูอะไรแบบนี้ดังนั้นคือมันจะเก็บรายละเอียดของรูปได้ดีมากๆโดยเฉพาะในที่แสงเยอะนะฮะด้วยเลนส์ด้วยอะไรต่างๆนานาด้วยความ HDR ของรูปด้วยไฟล์ของรูปที่มันค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดได้ดีอะไรเงี้ยดังนั้นคือมันเลยทำให้ รูปในเครื่องนี้สามารถไปต่อยอดได้นะทุกคนสามารถปรับสีสามารถทำนู่นทำนี่ได้นะฮะพอถ่ายรูปปุ๊บใช่ไหมเราก็จะเอามาแต่งใน Lightroom ดังนั้นคือการใช้ Lightroom ในมือถือมันจะสนุกขึ้นเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่ามันเก็บเขาเรียกว่าอะไรนะ Dynamic Range ปะเขาเรียกว่าใช่ไหม ไม่รู้ว่าศัพท์ทางการฉันก็ไม่รู้เธอ เพราะว่าฉันคือ user ปกติไม่ได้มีความรู้อะไรขนาดนั้น เออ นั่นแหละนางเก็บรายละเอียดมาได้ดีนะคะ ดังนั้นคือท้องฟ้าคือท้องฟ้า สีผิวคือสีผิว ดังนั้นการดึงสีอะไรเงี้ย มันค่อนข้างที่จะละเอียดขึ้นกับ iPhone 10 ที่เราเคยใช้มา อันนี้คือขออนุญาตเปรียบเทียบแบบข้ามรุ่นขนาดนี้เลยนะ เพราะว่าเราคือการรีวิวที่ใช้งานจริงนะฮะ ก็เรามีความรู้สึกว่า เอ้ย สนุกกับการแต่งรูปมากขึ้นอะไรเงี้ย เพราะว่าสีภาพมันแบบ สีภาพมันดูเหมือนว่ามันได้สีภาพที่เยอะขึ้นอ่ะ มันรู้เปล่าหรือว่าเรามโนไปเองนะฮะ แล้วก็การแบ่งชั้น การแบ่ง layer ของเงาและแสงต่างๆ ตัวเนี้ยมันแบ่งได้อย่างชัดเจน ดังนั้นคือการถ่ายรูป การแต่งรูปอะไรเงี้ย มันเลยตอบโจทย์เราค่อนข้างที่จะมากพอสมควรนะคะ อันนี้คือต้องให้เนาะนะก็ แล้วเลนส์กล้อง 3 เลนเนี่ยมันก็จะมีเลนส์ปกติถูกไหมเลนส์ปกติเลนส์ wide เลนส์ tele อะไรเงี้ยภาพมันยังไงบ้าง อันนี้คือต้องให้ในเรื่องของเลนส์ wide เลนส์ wide คือกว้างมากเวอร์และยิ่งใครแบบจับมุมภาพเป็นนะโอ้โห จะได้ภาพกว้างมากๆนะส่วนเลนส์ tele ก็คือซูมเข้าไปก็ยังให้ความละเอียดที่ชัดอยู่นะทุกคน อันนี้คือถือว่าเฮ้ยเขาทำออกมาดีนะเขาทำออกมาดีเลย เรามีความรู้สึกว่าเราประทับใจกับรูปถ่ายของ iPhone12 ProMax มากๆ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเก็บรายละเอียดสีดี แล้วก็มันเก็บแบบนู่นนี่นั่นได้ดีมากๆ นี่คือกล้องหลังนะทุกคนนี่คือพูดถึงกล้องหลังก่อนเนาะกล้องหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะแล้วในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยชื่นชม การกันสั่นมีให้นะฮะทุกคนแล้วก็ การ slow motion การ slow motion นี่คือถ่ายสนุกมากนะทำ slow ได้ดี โดยที่เราไม่ต้องมาเข้าโปรแกรมแล้วมา slow เพิ่มอ่ะมัน slow ได้ smooth แล้ว slow ได้สวยอยู่แล้วนะทุกคนแล้วก็การถ่ายคลิปแบบ 4K แบบ 4K ยังไม่พอกันสั่นแบบ 4K ได้ด้วย โอ้โหเธอดีมากนะฮะวันนี้เราก็มีคลิปที่ถ่ายจาก 4K นะแล้วก็กันสั่นไปด้วยแบบแกล้งๆแกล้งๆถ่ายมาให้ดูนะ ก็ลองไปดูกันละกันจ้ะ
ถ่ายมา อันนี้คือเดินปกติถูกไหม
อืม
อันนี้ก็คือเป็นความละเอียด 4K นะ และเห็นเขาบอกว่าอะไรนะเขามีกันสั่นที่มันแบบดีมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยดังนั้นคือเราก็เลยไม่ต้องใช้แบบว่า ขาเพิ่มเติมในเรื่องของกันสั่นอะไรเงี้ยเพราะว่ากันสั่นคือมันจะดีอยู่แล้วโอเคถูกปะ นี่คือเรามาถ่ายแบบแกล้งๆให้ดูเฉยๆว่ากันสั่นมันดีนะฮะ ดีใช่ไหม
ดีดี
โอเค
วิ่งเลยไหมล่ะ
เราลองวิ่งตามเลย
อ่ะไป
แล้วผลนางวิ่งแล้วนะ ได้ใช่ไหม
ได้เลย
เลิศนะ
ก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะทุกคนก็โดยรวมเราสำหรับเราอะเรามองว่ามันดีมากๆนะฮะคือไม่รู้ดิคือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะเวลาเราได้ลองใช้ปุ๊บอุ๊ยเรารู้สึกหลงรักเรารู้สึกหลงรักเจ้าเครื่องนี้ต่อให้มันอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างเครื่องใหญ่ไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้ไปซีเรียสนะจุดๆนั้นอะไรมากมายนักอะไรเงี้ยเพราะเราไปแบบมุ่งโฟกัสในเรื่องอื่นในเรื่องของการถ่ายรูปถ่ายคลิปต่างๆนานามากกว่านะฮะการถ่าย slow motion ก็คือดีมากนะทุกคนและเราก็ได้ลองเอาคลิปวิดีโอ ที่ถ่ายจากตัวนี้มาย้อมสีให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะโอเคเรามีคลิปให้ดูเป็นคลิปสั้นๆนะจ๊ะไปดู
Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah? No friends of mine, no friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I might have caught the June blues, yeah. I wanna drown myself inside the juice, yeah. You know I keep on running from the truth. Was that not? I'm just a lonely fucking you. Now when I drive around, don't fill it up. Why it's getting colder when the sun come out? Might just waste away, don't know what life about. Another day go by, don't know what got me down. June blues, yeah, I got the June blues, yeah. Walk round like who you, yeah. It's something you get used to, yeah. Go blame the June blues, yeah. It's just the June blues, yeah. Walk round like who you, yeah. Just something you get used to. Breaking news got me breaking, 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 breaking.
คือคลิปที่เราเอามาย้อมสีใน Final Cut Pro นิดๆหน่อยๆลองแบบทำให้ดูความแตกต่างคืออันแรกเนี่ยก็คือเป็นสีปกตินะทุกคนแล้วก็มีการแบบใส่สีเข้ามานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็มีการย้อมสีต่างๆแล้วก็ slow motion อะไรเงี้ยก็เรามองว่าเขาทำได้ดีเขาทำได้ดีมากๆสำหรับเรานะอันนี้คือชื่นชอบเป็นพิเศษในเรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอส่วนถามว่าถ่ายกลางคืนแล้วสวยไหมถ่ายกลางคืนก็สวยขึ้นกว่ารุ่นก่อนนะฮะมันเห็นรายละเอียดได้ชัดกว่าแต่ก็ยังมีข้อเสียอยู่นะสำหรับการถ่ายกลางคืนก็คือ noise ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนเดิมแต่คือเขาได้ภาพสว่างมากขึ้นแค่นั้นนะทุกคนถามว่ามันมาตอบโจทย์ไหมสำหรับคนที่ชอบเที่ยวกลางคืนเนี่ยอาจจะตอบโจทย์ก็ได้แต่เผอิญว่าเราส่วนใหญ่ก็เวลาจะไปถ่ายรูปก็จะถ่ายตอนกลางวันดังนั้นคือโหมดกลางคืนก็จะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นักอะไรเงี้ยนอกจากว่าอยู่ในห้องแบบสลัวๆแล้วถ่ายกล้องหน้าอะไรเงี้ยก็จะเป็นโหมดกลางคืนขึ้นมาให้ก็โอเคทำให้มันมีความสว่างมากขึ้นอะไรแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวไว้คราวหน้าเดี๋ยวเรากลับบ้านนะฮะถ้าเรากลับบ้านเดี๋ยวเราลองเอาเนี่ยโทรศัพท์เครื่องเนี่ยไปถ่ายดาวให้ดูไปถ่ายกลางคืนให้ดูดูซิว่าจะได้ไหมนะทุกคนโอเคไหมโอเคไหมเดี๋ยวเรากลับบ้านต่างจังหวัดก่อนนะจ๊ะทุกคนอ่ะการถ่ายรูปก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะส่วนกล้องหน้าเขาทำได้ดีไหมแน่นอนว่ากล้องหน้าก็ทำออกมาได้ดีขึ้นความละเอียดค่อนข้างที่จะชัดขึ้นนะฮะกล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอแบบ 4K ได้นี่คือสิ่งหนึ่งที่เรามีความรู้สึกโอ๊ยตายละประทับใจจังเลยถ่ายกล้องหน้าก็ถ่ายเป็นวิดีโอ 4K ได้ถึง 60 เฟรมเราก็แนะนำว่าถ้าถ่าย 4K กับกล้องหน้าเนี่ยก็จะ อยากให้ไปถ่ายที่มันมีแสงเยอะๆหน่อยนะ ถ้าสมมติในที่แสงน้อยมันก็จะมี noise เยอะเช่นเดียวกันนะ แต่ถ้าแสงเยอะมันก็คุณภาพอาจจะไม่ได้เท่ากับกล้องหลัง แต่มันก็สามารถทดแทนได้สำหรับใครที่บางคนแบบ เฮ้ย ฉันแบบไม่ได้อยากซื้อกล้องตัวใหญ่ๆ แต่ฉันอยากทำ vlog อะไรเงี้ย กล้องนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะทุกคน มันมีความ smooth อ่ะ ยิ่งถ่ายกับ 4K ภาพมันจะชัดขึ้น อะไรต่างๆนานา มันก็จะชัดขึ้น ดังนั้นคือใครสาย vlog สายคาเฟ่ เวลาไป vlog มาแล้วมาคุมโทนสีแล้วมาปรับสีทีหลังเนี้ยมันน่าจะตอบโจทย์มากกว่า เพราะวิดีโอมันชัดขึ้น มันเก็บรายละเอียดของวิดีโอได้มากขึ้นนั่นเอง ปรบมือให้ สุดท้ายนะฮะการใช้งานของเรานะทุกคนก็คือการเล่นเกม เราเหลืออยู่เกมเดียวที่เราเล่นอยู่นะตอนนี้คือ LOL Mobile นะใครเล่นอยู่ก็สามารถที่จะไปโหลดได้นะฮะไปเล่นได้กับเครื่องนี้นะก็วันนี้เราก็มาลองทดลองให้ดูกันนะทุกคนว่าการเล่นเกมในวันนี้ของเราเป็นอย่างไรบ้างนะเดี๋ยวลองไปดูกัน ทุกคนและเกมที่เราเล่นเนี่ยเป็นเกม LOL Mobile นะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าเกมนี้กราฟิกก็ค่อนข้างสูงมากๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเคลื่อนไหวแสงและเงาต่างๆนานานะฮะตอนนี้ที่ไปเล่นเนี่ยรู้สึกว่าแบตเตอรี่เหลืออยู่ประมาณ 51% เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเล่น1ตา 1ตานี่ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะโดยประมาณเราจะมาดูกันว่าแบตเตอรี่นั้นลดไปกี่เปอร์เซ็นต์กราฟิกทั้งหมดเนี่ยเราจะปรับไปที่สูงสุดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น frame rate กราฟิกเงาแสงต่างๆนานาปรับเป็นสูงสุดทั้งหมดนะฮะทุกคน
Everything sings to me. I've got to sing it all back. Maybe the world's not ready.
หลังจากที่เราเล่นไปสักพักนึงเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าสายเกมไม่ควรพลาดเพราะว่าตั้งแต่เล่นมารู้สึกว่าไม่มีส่วนไหนที่กระตุกเลยนะสามารถเล่นได้แบบลื่นๆไม่ว่าจะเป็นในช่วงบวกกันนะฮะกราฟิกที่หนักๆไปช่วยเพื่อนหรือว่าออกของต่างๆนานาที่มีแสงมีกราฟิกสวยๆเนี่ยก็เอาอยู่นะฮะก็ใครที่เป็นสายเกมเนี่ยคิดว่าน่าจะถูกใจมากๆและยิ่งบ้านใครที่มี Wi-Fi นะบอกเลยว่าเล่นเกมได้ยาวๆนะสายสตรีมเมอร์ก็คู่ควรนะคุณว่านะฮะรุ่นนี้ ส่วนเรื่องเสียงอันนี้ต้องขอชื่นชมสักนิดหนึ่งสิ่งที่เราได้ยินนั่นคือลำโพงมันจะเป็นแบบสเตอริโอนะทุกคนคือ2ด้านมันจะออกไม่เหมือนกันฝั่งหนึ่งก็เป็นเสียงวิ่งฝั่งหนึ่งเป็นเสียงกราฟิกอะไรเงี้ยมันเลยทำให้อารมณ์ในการเล่นเกมเนี่ยมันสนุกมากขึ้นเพราะว่าเสียงมันสมจริงมากขึ้นนั่นเองอันนี้ถือว่าเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยในส่วนตรงนี้ และในที่สุดเราก็ชนะมาได้นะฮะก็ต้องบอกว่าเครื่องเล่นเน็ตดีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่จะทำให้เราชนะได้บ่อยๆนั่นเองนะฮะก็ใครที่เป็นสายเกมก็ ตัวนี้ปืนก็คิดว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะฮะเอาล่ะหลังจากที่จบเกมนะฮะก่อนเริ่มเกมเนี่ยเรามีแบตเตอรี่เหลืออยู่ประมาณ 51% หลังจากที่จบเกมไปแล้วนะแบตเตอรี่เหลืออยู่ 44% โอเคแล้วนี่นะฮะทุกคนการใช้งานของการเล่นเกมซึ่งเรามองว่าเฮ้ยมันก็ทำออกมาได้โอเคนะในขณะที่เรายังคงเล่นอยู่บนแบบ cellular ปกติแล้วก็ใช้กราฟิกที่มันสูงทั้งหมดอะไรเงี้ย1ตาใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงแบตก็ลดลงมาประมาณสัก 5-6% ประมาณนั้นนะทุกคนแต่เราไปเห็นคลิปที่เขารีวิวแบบเล่นเกมกับ Wi-Fi ไปแล้วว่าลดประมาณ 1 2 ถึง 3% เท่านั้นดังนั้นคือการเล่นเกมผ่าน Wi-Fi มันอาจจะทำให้เราประหยัดแบตมากขึ้นก็ได้นะดังนั้นคืออันนี้คือเราก็เป็นการเล่นแบบผ่าน cellular ถ้าใครที่จะแบบซื้อมาเล่นเกมถามว่ามันตอบโจทย์ไหมแน่นอนว่าภาพมันลื่นไม่กระตุกนู่นนี่นั่นแล้วคือเก็บรายละเอียดภาพกราฟิกต่างๆได้ดี frame rate ไม่ตกถ้าเน็ตแรงพอนะทุกคนก็โดยรวมเราให้นะเรามีความรู้สึกว่าประทับใจแล้วเราเล่นเกมได้ชนะมากขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยหน่วงหรือต้องหลุดหรือต้องค้างหรือต้องกระตุกอะไรเงี้ยนะฮะก็ทำออกมาได้โอเคแล้วระหว่างเล่นเกมถามว่าเครื่องร้อนไหมสำหรับเราเรามองว่าไม่ได้ร้อนถึงขั้นขนาดเครื่องเก่า iPhone X อะเวลาเล่นเกมอะเครื่องมันค่อนข้างที่จะร้อนได้อย่างชัดเจนแต่ ตรงเนี้ยมันเหมือนร้อนแค่ตรงเนี้ยมันไม่เชิงว่าร้อนอะทุกคนมันแบบเป็นแนวอุ่นๆอะอุ่นๆเหมือนว่าเขาแบบกำลังใช้การประมวลผลในเรื่องของกราฟิกในเรื่องของ cellular อะไรต่างๆนานามันก็เลยทำให้เครื่องมีความอุ่นนิดนึงเท่านั้นไม่ได้ถึงขั้นขนาดโอ้ตายละร้อนจังเลยฉันต้องเข้าไปศูนย์ไม่ใช่ขนาดนั้นนะทุกคนก็จะเป็นประมาณนั้นนะฮะการรีวิวของเราก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะก่อนจากกันไปเรามาพูดถึงในเรื่องของการใช้งานของแบตเตอรี่หน่อยแบตเตอรี่เครื่องเนี่ย ยกนิ้วให้เลยอะเราชาร์จแบบเต็มสูบเลยนะตั้งแต่ตอนเช้าอะแล้วก็ออกจากห้องก็ไม่มี power bank หรอกเพราะว่าเรายังไม่ได้ซื้อ power bank เราก็ ติดแค่ปลั๊กไปว่าเฮ้ยถ้าเราไปแบตหมดที่ไหนก็คงต้องแบบไปนั่งร้านกาแฟแล้วชาร์จสักแป๊บหนึ่งอะไรแบบนี้นะคือพูดก็พูดนะทุกคนมันสามารถอยู่ได้ทั้งวันแบบกลับบ้านเราสมมุติว่าเล่นหนักๆเลยถ่ายรูป เล่นเกมบ้างนิดหน่อยระหว่างวันนะเล่นเกมบ้างนิดหน่อยระหว่างพักรออะไรสักหนึ่งอย่างแล้วถ่ายรูปแบบหนักๆเลยถ่ายรูปสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาแต่งรูปเพิ่มเติมตามไลฟ์สไตล์ของเรานะก็เล่นโซเชียลต่างๆเนี่ยทุกวันนี้คือเล่นโซเชียลถ่ายรูปแต่งรูปแล้วก็เล่นเกมสามารถ กลับมาถึงบ้านได้โดยแบตไม่หมดนะทุกคนเรากลับมาถึงบ้านแบตก็จะเหลือประมาณสัก 30% 20% ประมาณนั้นก็มาถึงก็เสียบชาร์จเลยแล้วการชาร์จเรามีความรู้สึกว่าปลั๊ก 20 วัตต์นั่นก็สามารถทำให้เราเฮ้ยไวขึ้นนะฮะมันประมาณสักครึ่งชั่วโมงมันก็ถึงมาเกือบเต็มแล้วมั้งมาถึงประมาณ 80% ได้อะประมาณนั้นก็รู้สึกโอ้ยเซอร์ไพรส์จังเลยนะดีจังเลยตอบโจทย์จังเลยนะก็โดยรวมแล้วนะทุกคน มันมีข้อดีมากกว่าข้อเสียสำหรับเครื่องนี้นะส่วนใครที่ยังลังเลอยู่ว่าเฮ้ยจะซื้อเครื่องนี้ดีไหมจะซื้อ Pro Max ดีไหมหรือจะซื้อ Pro ดีหรือจะซื้อ iPhone 12 ดีก็ถือว่าปืนเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของการใช้ 12 Pro Max ให้ดูแล้วกันใครกำลังลังเลอยู่ว่าเฮ้ยมันจะใหญ่ไปมันจะเทอะทะไปแล้วการใช้งานระหว่างวันเป็นอย่างไรบ้างนู่นนี่นั่นแบตเตอรี่ทนไหมการถ่ายรูปเป็นยังไงอันนี้ปืนถือว่าปืนเอาประสบการณ์จริงๆที่ปืนได้ใช้มานะทุกคนก็มาเล่าสู่กันฟังนะต้องเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่านี่คือการรีวิวการใช้งานนะทุกคนไม่ได้มารีวิวว่าสเปคเครื่องเป็นอย่างไรกล้องขนาดเท่าไหร่หน้าจอขนาดเท่าไหร่มีกี่นิตแล้ว ทดสอบแบบ benchmark แล้วได้เท่าไหร่ปืนไม่ได้ถึงขั้นนั้นนี่เป็นการรีวิวจากการใช้งานจริงเท่านั้นนะทั้งวันปืนสามารถใช้แล้วกลับมาถึงห้องได้โดยที่ไม่ต้องพก power bank นี่ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วกับการใช้ iPhone เพราะว่าก่อนหน้านั้นคือต้องซื้อ power bank อีก 600 500 แล้วต้องพก power bank อีกหนักนะฮะอันนี้คือเครื่องเดียวจบต่อให้หนักแต่จบ <laughs> นี่อาจจะเป็นข้อดีของเครื่องหนักก็ได้เพราะว่าแบตนั้นก็มีขนาดใหญ่กว่าเพื่อนเขากว่าชาวบ้านเขานะทุกคนตอนนี้นะคะในเดือนธันวาคมก็เห็นในกลุ่มหลายๆคนก็ยังไม่ได้เครื่องบางคน walk in แล้วก็คือไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยของขาดอยู่นะทุกคนในเดือนธันวาคมที่พื้นถ่ายนะแต่คิดว่าหลังปีใหม่เนี่ยทุกคนน่าจะได้ใช้กันครบแล้วล่ะเครื่องน่าจะมีมารองรับทุกคนแล้วนะทุกคนก็หวังว่าทุกคนน่าจะสนุกกับการใช้ iPhone ใหม่ในครั้งนี้ก็ถือว่ารีวิวปืนก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการตัดสินใจแล้วกันว่าจะซื้อ iPhone12 ProMax ดีไหมนั่นเองนะโดยรวมในวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับคะแนนเต็ม 10 นะฮะการใช้งานเนาะปืนให้ไปถึง 9 คะแนน นี่พูดเลยปืนให้ไปถึง 9 คะแนนเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็นะอย่างที่บอกว่าหนักไปใหญ่ไปแล้วแอปพลิเคชันบางแอปพลิเคชันมันก็ยังไม่ได้รองรับเราสัก 100% อะไรอย่างงี้นะฮะในนามของสาวก Apple เนาะเราก็มีความรู้สึกว่านั่นแหละก็ให้ 9 คะแนนไปก่อนนะหลายๆอย่างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะแดปเตอร์ก็ไม่แถมก็ต้องซื้อเอง690ก็ส่วนนี้ก็มีส่วนประกอบสำหรับการตัดสินใจในครั้งนี้ ถึงฉันจะชอบ Apple แต่ก็ฉันก็ให้คะแนนแค่นี้พอนะให้9ไว้นะหักไป1คะแนนโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะทุกคนขอเสียงปรบมือให้ปืนหน่อย โอเคสำหรับวันนี้เรามารีวิวเท่านี้ละกันนะทุกคนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ส่วนใครที่เข้ามาใหม่ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะวันนี้ถ้าเป็นคนพูดจาไม่ดีหรือว่ารีวิวไม่ถูกจริตใครต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย